เราทั้งหลายกำลังสำคัญว่ารูปนี้เป็นของเรา เราก็เลยมีชื่อนายก นายข นางค นางงอ แต่นายก นายขเนี่ย ยึดถือว่านี่ตาเรา นี่หู จมูก ลิ้น กาย นี่ใจของเราได้นานเท่าไหร่ 100 กว่าปี มากหรือน้อยกว่านี้ก็ไม่นานนะ ความสำคัญตนก็ต้องหมดไป ถึงแม้ไม่อยากจะหมด ก็ต้องหมดไป ความสำคัญตนนั้นมีอยู่ในรูปนี้เท่านั้นหรือ ไม่ใช่ มีอยู่ในอะไรอีก ทุกคนที่นั่งอยู่นี้มีจิตใจไหม มีจิตใจ จิตใจกับรูปเหมือนกันไหม ไม่เหมือน จิตเป็นนามธรรมใช่ไหม รูปประกอบด้วยดิน น้ำ ไฟ ลม จิตไม่ใช่ดินใช่ไหม จิตไม่ใช่น้ำ จิตไม่ใช่ไฟ จิตไม่ใช่ลม แต่มันมาตั้งอยู่ในดินน้ำไฟลม ทุกคนรู้ว่ากายเหล่านี้มีวิญญาณครอง มีจิตครองอยู่ มีใจครองอยู่ จิต มโน หรือวิญญาณ หรือใครไม่มีจิต ทุกคนมีจิตใจ จิตใจไม่ใช่รูป สองธรรมชาติละ เห็นไหม